ที่ออกมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ความคืบหน้าจากนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชาวบ้านของนายไพบูลย์
สร้างรอยยิ้ม ให้ชาวพิจิตรวันนี้
ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ 58 ได้จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ไมตรีของส่วนราชการกับส่วนท้องถิ่น ด้วยการนำปั่นจักรยานเพื่อเยือนราษฎรในพื้นที่เขตตำบลเนินปอ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุภโชค ศิลปคุณ นายอำเภอสามง่าม นางกัญญิกา อินทรกูล นายกเทศมนตรีตำบลเนินปอ นายกแหม่ม ที่นำพาชาวบ้านและส่วนราชการท้องถิ่นรวมถึงกลุ่มเด็กๆและเยาวชนเกือบ 200 คนร่วมกิจกรรม ขี่จักรยานไปรอบหมู่บ้าน โดยนำสิ่งของจากเหล่ากาชาดพิจิตรไปเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้ป่วย 2 ครัวเรือน โดยที่แรกได้ขี่จักรยานนำสิ่งของไปให้เป็นบ้านของนางสาวนารีสายงาม อายุ 62 ปี หมู่ที่ 6 ตำบลเนินปอ และบ้านหลังที่ 2 เป็นบ้านของนางบุญมีรอดผุย อายุ 79 ปี อยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเนินปอ ซึ่งจากการเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุในครั้งนี้ สร้างความปลาบปลื้มให้กับราษฎรทั้งสองราย อีกทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรยังได้สั่งการให้พม.พิจิตรและสาธารณสุขพิจิตรช่วยดูแลผู้สูงอายุทั้งสองรายนี้ โดยนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรคนที่ 58 กล่าวว่าการจัดกิจกรรมลงพื้นที่เยี่ยมบ้านยามเย็นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของจังหวัดพิจิตรที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน
ในท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนั้นส่งเสริม
โดยจะตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆใน 12 อำเภอของจังหวัดพิจิตรเพื่อรับฟังปัญหา รับฟังข้อเสนอแนะ รับฟังความต้องการความเดือดร้อนของราษฎร เพื่อให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรดังกล่าวอีกด้วย